ถ้าเป็นสมัยก่อนนะคงตื่นเต้นนะ อืม <coughs> สวัสดีครับ โอ้โห ถ้าเป็นสมัยก่อนผมคงตื่นเต้นมากนะที่ผมมากดไลค์อย่างเงี้ย แล้ววันนี้นะผมก็ทำตามสัญญานะฮะ สุดท้ายผมก็มาไลฟ์ ตามสัญญาที่ทุกคน เคย สัญญาไว้ หายจ้า ทำอะไรกันครับทำไมไม่นอนอ่ะ Where are you? เวียดนามครับ <laughs> มันก็จะเงาๆหน่อยนะครับเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราไลฟ์ เราทำงานไง แต่วันนี้เรา เขาเรียกว่าอะไร ไลฟ์แบบ ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน มีคนบอกว่าให้ตัดผมหน่อยไหมล่ะครับคือ ผมก็ตัดผมมานะครับ นั่นนะ What are you doing? I'm on the bed. อยากเจอ Phuwin ไหมฮะอยากเจอ Phuwin ไหมครับ ดูพี่ปอนไลฟ์ดีกว่าพี่ปอนอาจจะไลฟ์ไม่นานนะดิอาจจะแค่มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป แต่อย่างน้อยแบบว่าถือว่าทำตามสัญญาหน่อยเพราะว่า นานๆทีจะไลฟ์ คือคราวก่อนผมเห็นว่ามีคนบอกว่ารอผมถึงประมาณ ตีสามตีสี่อะไรเงี้ยผมก็อ่ะ รู้สึกผิด คือตอนนั้นเน็ตมันไม่ดีครับผมก็เลยแบบโอเคไม่ไลฟ์ก็ได้แต่ก็ไม่คิดว่ามีคนรอถึงตีสามตีสี่เลย ใช่ ที่บอก Y2K ตอนนี้คุณ Phuwin เขาทำอะไรอยู่นะ ดูทรงน่าจะแปรงฟัน คอ Phuwin มีคนบอกคอ Phuwin นะ Phuwin นะอัพแปรงฟันหรือยัง
ฮะ
แปรงฟันหรือยัง
ไอ้
เฮ้ย no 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 no
เอาไงอ่ะ
แบบเนี่ย โอ้โหไอ้คน
เอาไง
ไลฟ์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 
เอาเหรอเสื้ออยู่ไหนวะ
ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่
หยิบเสื้อมันเฮ้ย โห
เขาไม่รู้นะว่าอะไรนะ
ไม่ใช่หรอกเห็นหลายรอบแล้วเห็นเพื่อนนายแล้ว สวัสดีครับทุกคน เป็นไงบ้าง
ไม่ไหวไม่ไหว
คนเที่ยว สอง ใครเขียนวะ
เพื่อนเพื่อนกูเองเพื่อนกูเองเพื่อนกูเอง
ใครเขียนวะ
เพื่อนเองเพื่อนเอง นะโอ้โห
อ๋อสี่คูณสวัสดีครับเออครับเออต้องบอกก่อน ใส่เสื้อก่อนด้วยเออ
มีพี่แจ็คอยู่ในไลฟ์ด้วยว่ะ มีพี่แจ็คอยู่ในไลฟ์ด้วย เฮ้ยหล่อจังเลยโอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ผมยาวแล้ว <coughs> ผม ตัดแล้วนะครับผมอะ
โอ้อะไรเนี่ยทำอะไรกันเนี่ยทุกคนนะ
นี่เฮ้ยนี่
ทำอะไรกันเนี่ย ฮายสวัสดีครับ
เดี๋ยว ได้โตแล้วหล่อไง
เกี่ยวอะไรวะ
เซ็กซี่อะเซ็กซี่
เฮ้ย โชว์นิดหน่อยเอ้ยแต่เพื่อนนายก็เห็นบ่อยแล้วในนี้ไม่มีอะไรหรอกโอ้
เออเพื่อนเห็นบ่อยแล้วคนเบื่อ
เดี๋ยวไปจอยนะ
พรุ่งนี้เรามีแฟนมีตเวียดนามนะครับผม ยังไงก็วันนี้มีคน
อันนี้อยู่เวียดนามไงนี่โชว์วิวหน่อยโชว์วิวหน่อย
โชว์วิวโชว์วิว
นี่
นี่
อย่างสวยทีมแม่น้ำเลย
สวยจริง นี่แม่น้ำชื่ออะไรอะ
<laughs> ตายแล้วไม่ได้ไม่ใช่เลี้ยวบิ๊กเบอร์ไม่ทำกันบ้านมา
เนี่ยนั่น เราอยู่ท่าเรือ nice view แล้ว nice view
ดูแค่ว่า สวย nice view
nice view ฮะ
ปกติก็สบาย
เฮ้ย นี่วันนี้เราสนามบินคนเยอะมาก
เออจริงเราเป็นคนเยอะจริง
คนเยอะมากจนผมแบบ ผมทำตัวไม่ถูกเลยอ่ะ
เออใช่
ตื่นเต้นเลย
ตอนแรกจะโบกมือแต่ก็แบบก็ชะงักเอ๊ะจะโบกหรือว่าจะสวัสดีหรือว่าจะอะไรดี
สวัสดีเลยอะไร Xin chào xin chào
ผล สุดท้าย
xin chào tôi tên là Pond
แปลว่าอะไร
นี่
ผมชื่อ
ผมชื่อ Pond ครับ
Pond เหรอ
ถูกปะวะไม่รู้ไง
เอ้ย นี่ต้องไปฝึกภาษาเวียดนามหน่อยเพราะว่า
คุณเต้นเนี่ยคุณเต้นเนี่ย
เต้นเต้นอะไรอ่ะนี่จะหลับอยู่แล้วเนี่ย
มีคนถามว่าเวียดนามสวยไหม
เต้นอะไรตอนตีหนึ่งก่อน
เวียดนามสวยมากเลยครับผม
เอาเวียดนามสวยอยู่แล้วสินี่ แต่รู้สึกว่ามันมีความเหมือนเมืองไทยแบบ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเมืองไทยเหมือนกันนะแต่ว่าสะอาดกว่า <laughs> เวียดนามสะอาดกว่าถนน
แรงมาก
เอ้าก็ไม่ได้แรงพูดจริงๆก็เนี่ยมาถึงที่นี่แล้วพอมองออกไปที่ไหนปุ๊บมันก็รู้สึกสะอาดกว่า
อืม อืม
ผังเมืองก็เป็นผังมากกว่า
เนอะ
<laughs> ไอ้แต่ที่นี่มอไซค์เยอะ
ที่นี่มาเสียใช่ผมขับไปเพื่อมันก็แบบมันจะแบบแตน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 แต่ว่าผมคิดถึงนะแบบว่าเวลาไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เยอะขึ้นมาซอยจะดังดังเลยดังเข้ามา
ดังเลยวะ
พี่ดังมาเอา
ดัง is here เหรอจ๊ะ
มีณัฐชัยมา
แกล้งอินไว้ไปกัน ด้วยโอ้โห
เฮ้ยนี่มัน แก๊งที่เพิ่งไปถ่ายลอตแต่ดาวที่นะ เป็นไงเป็นไงพวก
ยาก ตอนพูดไทยชัดมากขอบคุณครับผมเป็นคนไทยนะฮะก็ต้องพูดไทยชัดดีครับ
ที่ไปถ่ายแล้วแต่
<laughs> มันมีหนึ่งไวรัลมากเลยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอา
อะไรครับเนี่ย
ทำอะไรอยู่
โอ้ โหอันนี้กูรู้เลยว่ามึงยังไม่อาบน้ำเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรงมาก ชาวงานหนังสือปะวันนี้ใช่ปะ
อะไรนะ เดี๋ยว
ชาวงานหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดตู้ก่อนปิด
ยังไม่ อาบน้ำเลย
เดี๋ยวไปอาบน้ำเล่น
ตู้ก่อน
โอ้โหไม่ไหว
เกม
อายตู้เสื้อผ้า
ไม่ไหว
ตู้อะไรฮะตู้อะไรเอาตู้อะไรมาดูฮะ
ตู้เสื้อผ้าไงตู้เสื้อผ้า
อืมตู้เสื้อผ้า
นึกว่าจุงจุงหายไปแล้วจุงเลยเห็นพี่แจ็คบอกว่าจุงสลบเนี่ย
จุงสลบไปแล้วจุงติดต่อไม่ได้โทรหาไม่ติด
สงบไปแล้วเอ้ย สงบสงบตอนนี้สงบละ
เขาบอกกูเป็นแค่บิ๊กชินจ้า
งีบไปละ
จริงจัง ทุกคน
นี่เป็นไรเอ้ย
งีไปแล้วเหรอ
โอ้ย
เอ้ย
เป็นไงบ้างเป็นไงถ่ายแล้วแต่ดาว
ก็ กลับมาจากเชียงใหม่ก็ ยังไงวะ หนาวหนาวเว้ยไปบนดอยก็หนาวเว้ย
พี่แจ็คเห็นว่าดังไม่ส่งกันบ้านพ่อนะดังส่งเพลงให้พี่แจ็คยัง
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอะไรเพลงอะไรไม่มีพูดถึงอะไรเนี่ย
เพลงอะไรไม่มี
เดี๋ยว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 ทางพี่
เมื่อกี้ผมกับพี่แจ็คดิพี่แจ็ค
มันโดนตอนแล้ว
แจ็คมา
ตามแล้ว
เฮ้ยโอ้ย
ไม่ไม่บ่อยวะ
my boy ทำไมไม่อาบน้ำอ่ะ
อะไรเนี่ยมีบิมเขียนมาว่าดังเอาแต่เล่นเกม for sure เฮ้ยเล่นเกมอะไรนี่เพิ่งถึงบ้าน
นี่
อืมโอ้โหเพิ่งถึงบ้านเหรอจริงเหรอ
จริง
นี่คุณดูแบบเนี่ยคุณดูหล่อเนี่ยพออยู่ในกล้องเนี่ยผมจำได้เลยคุณไลฟ์เมื่อก่อนนี่คุณยังไม่ขนาดนี้
ร้านเมื่อก่อนมันจำมั่มอะ
เดี๋ยวนี้คุณขึ้นกล้องนะ
ร้านเมื่อก่อนมันแก้มมันจำ
เฮ้ยหล่อ
เออจำดำมั่มเดี๋ยวนี้หล่อฮะ
หล่อนะเนี่ยหล่อ
อืม
มีพี่ มาร์ค ภาคินด้วย
อ่ะพี่มาสนใจเข้ามาไหม
มาขนาดนี้แล้วมา
ลองแก้ลองแก้ลองแก้ลองให้แก้ลองให้แก้
แก ลองแกล้งชวนทุกคนในค่ายเลยตอนนี้ลองแกล้งว่า
มาเหลือใครแล้วเมื่อกี้กำลังจะเดินเข้าไปอาบน้ำเลย
ใครมีใครจะเข้ามากับเราบ้าง
ชวนคนนี้ด้วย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 นี่ ต้องคนนี้ด้วย
นี่ แต่คุณคุณจุงเขาหลับไปแล้ว
ชวน เฮ้ยเนี่ยมีพี่ป๊อตมาเนี่ยโอ้โหเอ้
เอ้ย
เอาสวัสดีครับ
ย
ทำไมไม่นอนอ่ะ
พี่บอส
ผมเห็นนะซีรีส์คุณอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวก็จะนอนแล้วล่ะ
เอาเดี๋ยวนอนแล้ว
กี่ โมงอ่ะ
พรุ่งนี้ตื่นเช้าเนี่ย
เฮ้ย
นี่มาอีกตัวหนึ่งสวัสดีครับ
เอาเฮ้ยคนนี้ ตึงจัดเอ้ยทำไมหน้า
คนจะเป็นหน้าเหมือนนะ
อุ้ย
นิ่งจังอะ
ไม่ทำไมตึงจังอะทำไมมาแบบหน้านิ่งๆเลยอะพี่
กล้อ งค้างว่ะน้องชายน้องมาร์ค
อันนี้ไม่น่า
เอ้ยอันนี้มันฟิล
ค้าง
เดี๋ยว
เตอร์ป่ะเนี่ย
อันนี้ไม่น่าค้าง
ลองนี้
เอ้ยเราทำบ้างลองทำบ้าง
เดี๋ยวมันจะยิ้มเดี๋ยวมันจะยิ้มมัน เดี๋ยวเอาเขากระพริบตาเมื่อกี้
เฮ้ยตอนแรก คิดว่าเป็นฟิลเตอร์เลย
โอ้ ตั้งนานครั้งที่แกไม่ได้มา
ทำหน้าแบบเขาก่อนนะ
นี่กับเรามาทำหน้ากับเขาไป
อีคนนิ่งมากเลยอะ ทำได้ยังไงวะ
มาร์คน้ำตาจะไหลแล้วลูก เฮ้ย น้ำตามันจะไหลแล้วน้ำตามันจะไหลแล้ว
กูจะทนได้อีกนานแค่ไหนวะ เฮ้ยคนนิ่งจริงว่ะก็พริบตานะ ไอ้ดังเป็นอะไรเนี่ย
ไหนลองบ้างดิไหนลองบ้างแบบ
ไม่เชื่อว่าเดี๋ยวสักพักพี่แกก็ออกแค่
ลองแบบพี่กระพริบตานะครับเริ่มพร้อมกันหนึ่งสองสาม
พี่แกมาลากกับเรา เดี๋ยวดูซิว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนและดูซิว่าคนดูเนี่ยจะนั่งทนดูเราสี่คนทำแบบเนี้ยกันได้อีกนานแค่ไหน
ผมลืม ผมลืมว่าเราไลฟ์อยู่ผมเกือบทำหน้าตลกแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำหน้าตลกตรงไหนอ่ะมันไม่ได้นะเราอ่ะ
จะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวว่ะ ร้องไห้ ร้องไห้
จริงเหรออย่างนี้จริงเหรอ
ดูยิ้มมา
ไหลแล้วนะ
น้ำตาจะไหลแล้ว
น้ำตาไหล
อย่าเพิ่งร้องไห้
บ้า
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
น้ำตาไหลแล้ว น้ำตาไหลแล้ว
น้ำตาไหลจริงเหรอ
น้ำตาไหลด้วย
อันนี้ ไม่ใช่การแสดง
น้ำตาไหล
เข้ามายังไม่พูดสักคำเลย
ไม่ไหวจริง
ไม่เข้ามาไม่พูดสักคำแต่แย่งซีนทุกคนไปหมดแล้วนะ
เออ
น้อยแต่มาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มันเป็นวิธีบิววะ
น้ำตาคลอเอ้ยน้ำตาไหลแล้วนี่
ตอนการแสดง
ไหนไหน
นี่มันที่เขาเรียกว่า cinematic acting โอ้
ดังทำให้ดูหน่อยเอาแบบมาร์กอะ
นี่โอ้ย
โห
โอ้โห คงต้องใช้5 นาทีอ่ะ
ก็ได้ Phuwin เอาแบบมาร์ค <laughs> ตาเล่แล้ว
เอาออก แล้ว
มีการ
ไปแล้ว
แต่
บอกแล้ว
พี่ฟอสร้องไห้ดูดิ
ไป
ร้องไห้เหรอ
ลองให้ด
นึกูถึงบัวก่อนนึงนะนึกถึงบัวก่อนนึกถึงบัว
ไม่ได้อะเรา ไลฟ์เราไม่สามารถพีคได้กว่านี้แล้วอะ
ตอนนี้มันยังอ่ะเออ
ผมได้สามารถทำได้ เมื่อกี้มีการกดออกกดออกแล้วเห็นแขน
เออ
กดออก
ไลฟ์เรามันพีคสุดแล้วเมื่อกี้มันพีคกว่านี้ไม่ได้แล้วอะอ๋อ เขามาสร้างตำนานอะเขามาแล้วเขาก็ไปอะ
อืม
อืม
อืม พี่ฟ้าเอาด้วยอ่ะ
อันนี้คืออะไร
มันเกี่ยวชาวิงกัน
นารูโตะ
ขมุย
เขามาแล้วเขาก็ไป แต่พี่ฟอส
เขาร้องไห้เนี่ย
ตาแดงมาก
เดี๋ยวผมขอร้องว่าผมขอร้องว่าเดี๋ยวขอร้องว่าเดี๋ยวขอร้องว่า
เขาลองอะไรจะลองร้องไห้อะ
เฮ้ยมาว่ะพี่ฟอสมาว่ะ
เอาแล้วเขามาแค่นี้แล้วเขาก็ไปอ่ะ
ผมรู้แล้ววิธีทำให้
เออ
acting เรามันได้
แต่ปอนโชว์ดิร้องไห้ดิ
แบบนี้มันก็ได้เนาะ คนเรามันทำกันแค่นี้แล้วมันก็
เออ
เป็นตำนาน
เออซึ้งใจจัด ไม่ได้คุยกับน้องๆทุกคนตั้งนานพี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้ตามว่ะ
ตอนแล้วนิ่งไว้
เอาเลย ตามสบาย
ทำไมทำไม
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ทำไมนอนด้วยกันอ่ะอยู่ไหนกันเนี่ย
นอนอยู่ตรงนี้ก็นอนเอาแล้วกัน
เออทำไมนอนด้วยกันอ่ะฮะ
เอาเลย
อ๋อ
เออ
อยู่เวียดนามไงอยู่เวียดนาม
อยู่เวียดนามต้องนอนด้วยกันเลยเหรอ
สวัสดี พูดว่าไงนะ
จินเจ้า
จินเจ้า
จิ้นเจ้า
จินเจ้า
เนี่ยมีคนในทวิตบอกว่าพี่ Force ปอน Phuwin ดังทำไม่ได้หรอกไม่มีใครทำได้แบบมาร์คได้แล้ว
ทำ อะไรนะ
โอ้โหแรงมากเลย
พูดจริง
เฮ้ยเนี่ยเขาส่องคนอีกนะเนี่ยคนอย่าไปอย่านะไหน
ๆเอาก็ต้องส่องดิ อยากรู้ว่าคนเขาคิดเห็นกันคิดเห็นยังไงกับการมาและจากไปของพี่
เดี๋ยวเราจากไปเอ้ย
Mark Pakin
เราแกล้งชวนคนนี้มาไลฟ์ด้วยดีกว่า
แกล้งชมใครมาได้
เดี๋ยวก็รู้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 รอเขา
ใคร
เดี๋ยวก็รู้อ่ะ
เข้ามา
เดวิดเหรอ
รอเขาเข้ามากัน
ไหนไหนใคร
แกล้งชวนเข้ามากัน
เขาจะเข้ามาหรือเปล่า
ดี
ไม่เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูรอดูโอ้ยเขาไปตีคล้ายว่ะเขาไม่เอาอ่ะ
เขาจะเข้าโอ้โ
ใครอ่ะ
ดูดิใคร
ห คุณไม่ชวนใครชวนคนนั้นเข้ามาด้วยนะ
ชวนผมชวนพี่แจ็คชวนพี่แจ็ค
Is
แรงมากชวนพี่แจ็คเข้ามา
ไม่มีไม่มีแล้วไม่มีไม่มีแล้วจุงน่า
เดี๋ยวพี่
me free
จะไปนอน
ไปนอนแล้วพรุ่งนี้พี่ต้องตื่น
จุงน่าจะนอนแล้ว ให้เขาหลับเถอะ
ไปนอนเถอะ
เดี๋ยวว่า เราจะไปนอนกันดิ
พรุ่งนี้เช้าไหมเหรอ
จริงๆแล้วเราก็ควรจะไปหลับ
เดี๋ยวเราควรจะไปนอนแล้วล่ะ
พรุ่งนี้เช้าเนี่ย
เช้าเหมือนก
หืม
ใช่แล้วพรุ่งนี้
ัน
เช้า
ใช่พรุ่งนี้
ใช่
พี่
สุดยอดเลย
ถ่ายไอ
เช้าทำอะไรพี่ฟอส
้ Our Sky 2พรุ่งนี้ ตี 5
มี a boss and a
เฮ้ย
ไอ
bed
้ ชองเชยังไม่จบเลยเอาสกายสองมาแล้วนะ
วันนี้คนคุณไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
อันนี้เกินไปบอส
ขอบคุณน้องปอนที่
เฮ้ยก่อน
คอยสอนพี่อย่างดี
อย่าเพิ่งพูดไปของเราก็กำลังจะถ่ายสุดท้าย
ขอบคุณปอน ที่ คอยสอนพี่สนับสนุนพี่แนะนำพี่นะครับ
เริ่ม
แล้วก็รอค่ายโชว์ว่าตาแห้ง
คุณบอก
รู้แล้วรู้แล้วต่อไปนี้ เทคนิคการแสดงเราจะ
เทคนิคการร้องไห้
อะไร
Phuwin พูดให้ฟังสักหนึ่งประโยคดิอะไรก็ได้บัว น้องบัวน้องบัวพี่เล่นพี่ติดเกมมันด้วย
บัวน้องบัว จริงเหรอผมก็เล่นอยู่พี่
เร็วแต่สักประโยคนึงก่อนนอน
เดี๋ยวก่อนนะทานโทษ ไปนอนก็ได้ละ
ทานโท